สวัสดีเจ้า นี่ป้านอมปามาแอวกาดนะเจ้า กาดแหลงเนาะเจ้า กาดอำเภอสองนะเจ้า ดูผักก่อนเนาะ อืม มีสแลดนะเจ้า
น้องตัวแรกเก็บไม่ลูก
<laughs> มีอันนั้นแถมเห็นเนาะเจ้าเนาะมะเขือส้มแถมเห็นเนาะ ผักงามนะเจ้า มีปลาทูด้วยเออ จีหีบ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะเจ้า สแล
แต่แม่เจ้าเยอะงามมาดูไปผล
งามแต่ละจ้ะ
เอาจ้องใกล้ๆน่ะ
<laughs>
เอาจ้องใกล้ๆน่ะหันไปขนหุ้มหุยเนี่ยมั้ง
เก็บไม้อีตนะเจ้า
เจ้า
งามแต่ละเนาะ
พอขนมันน่ะ
เจ้า เดี๋ยวน้องเดินดูก่อนเนาะ ถ้าจะได้น้องมาเอาเจ้า โอ้ มีหลายเจ้าแต่เจ้าหน้าสแลเนาะ นี่คลิปนี้ป้าน้อมได้แก่งไปแล้วเจ้า ขอโทษนะเจ้า บางครั้งมัน อ่า สั่นเนาะ เพราะว่าป้าน้อมบ่มี ไม้กันสั่นนะเจ้า ขอโทษเจ้า น้องไปนี่น้อยนึง มีผักหลายอย่าง ผักแท้ก็มีเนาะเจ้า ผักแท้ก็มี โอ้ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ มีผักหอมตัว มีผักหอมตัว โอ้ มีมะกอกด้วยเจ้า มะกอกขายจะได้นี่ยะ
สิบบาทเจ้า
มาเจนเนาะ อันนี้น้อยนี่นุ
เออเดี๋ยวก่อนหมดอ่ะ
เอ๊ะ
เออ
เจ้าน้องเอาจานนะเจ้า
เขาจะได้อ่ะ
จานนี้ก็ได้นะ ของสิบบาทนะเจ้า ขอซื้อเนาะ เป็นนัก
จันมันใหญ่เหมาะดีเนาะ
เจ้า มีหน่อไม้ตัวเนาะ โอ้ หน่อไม้
แกน้องไม่จุกกะลำเนาะโดโดโดเหมาะ
โอ้ มาถั่วปูนะน้องแม่ขายจะได้
สิบบาทเตา
เอาอันเจ้า
ฮะ พอปูอันเถอะก็ สิบบาท อ๋อ
สิบบาท ได้มาถั่วปูกับมะกอกเนาะ ผักหอมก็งามเนาะ
ข้าวหอมกะงาม
ผักหอมสแลโอ้
แข็ง
มีของกินหลายอย่าง มะเขือ เจ้าน่ะ <laughs> สมพรปากก็ต้องซื้อนี่สองใบ ใบสมัครไปเลี้ยง พอดีเนาะแม่เนาะ ยังมาเอาแต่เจ้า น้องไปพอเสาะหาอัน ไอ้ก็ ผักบุ้งไงขอมีขายตังใดนะผักบุ้งนะ จะใครนี่ก็หม้อนะจะใครนี่ขายจะได้ไหม
ห้าบาทเจ้าห้าสิบบาท เครื่องชุดต้มยำก็สิบบาท
อ๋อ เอาจะใคร เจ้าเอาอย่างละมัดเจ้านะ เอาจะไข่มัดหนึ่งแล้วก็อันนั้น พริกแดงก็งามเนาะ โอ้มะนาวมะกรูด ของกินมีเยอะแยะมากมายเลยเจ้า
เช้าเช้าสิบห้า
เดี๋ยวจ่ายตังค์กะจะไข่เจ้า ผักบุ้งเพิ่นมีขายตังใดจ๊ะ
เขาอยากไปดูนี่นั่น
วันนี้บ่มีมาเหรอเจ้า
อืม เดี๋ยวของย้าย
อืม สาวน้อยสองคน กินน้ำเขียว ตามหาผักบุ้งถ้าบ่มีเดี๋ยวก็จะไป อ่าให้น้องสาวเนาะ น้องสาวเก็บมาให้
ผัดกะเพรา
โอ้นี่นี่ ไข่มดแดง จานละห้าสิบบาท แล้วก็ นี่อันนี้เป็นเมกาฝา ปลานิลตัวโตๆ ขออนุญาตถ่ายกินนะเจ้า
เจ้า
<laughs> โอ้หม้อไต้หวันเนาะฝา ปลานิล นี่ปลาอะไร ปลาสวายปลาคังมาตั้งนี้นะเจ้าเนาะ กาดอำเภอสองเนาะ เปิ่นห้องว่าขวัญนครพอเจ้าโอ้อากาศก็งามนะเจ้า เมนูฮักกี้โงดเพื่อนๆ ผักละ
เกี่ยวให้ยังน้อง
ต้องเดินดูก่อนเจ้าเดี๋ยวสักกำก่อนเนอพอก่อน <laughs> ขออนุญาตถ่ายเนอ
เอาไปลงอย่างไรล่ะ
เอาไปลงช่อง YouTube เจ้า
อืม
<laughs> เดี๋ยวที่ตามจิมเดอร์ช่องป้านอมชาแนล โอ้หัวปลา หัวปลา นี่หมู ปลาแบบนั้นเอาไปตำ ใส่อันนั้นนะ ตำมะม่วงนะเจ้า
อันนี้สามสิบห้าบาท แม่บ่ได้ใส่ป้าย อันเช้าใช่ปะ เออสามสิบหมดอ่ะปะ กินเห็นเบี้ยกับของเดียว ตำมะม่วงกัน
เจ้าเดี๋ยวป้านอมเดินมาตั้งนี้ก่อนนะเจ้า